ครับสวัสดีครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับ
นะครับวันนี้นะครับ เราได้มาเจอตัวจริงเสียงจริงนะครับกับคนรุ่นใหม่นะครับที่ดำเนินการในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับและก็ได้ มีวิสัยทัศน์ในการทำรูป แบบเกษตรรูปใหม่โดยการนำพลังงานนะครับมาใช้ในการประกอบอาชีพนะครับเดี๋ยวขอเชิญทางน้องวิกรนะครับได้เล่าความเป็นมาความเป็นไปนะครับผมแล้วก็แนะนำตัวเองหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ผมนายวิกรไวว่องนะครับ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนธรรมเกษตรอินทรีย์บ้านป่าป่วยนะครับตำบลศรีบัวบานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนแล้วนะครับ ก็ ปัจจุบันนะครับทางกลุ่มของเรานะครับ ก็ได้ทำการปลูกข้าวอินทรีย์นะครับเนาะแล้วก็แปรรูปถั่วเหลืองนะครับ หลังจากที่เรา ได้รวบรวมสมาชิกกันนะครับเนาะ เราก็มา หา ว่าเราจะทำอะไรกันดีนะครับ หลังจากที่เราได้ข้าวอินทรีย์มาครับ นอกจากที่เราจะขายแล้วนะครับ เราก็เลย ปรึกษากับสมาชิกแล้วก็ว่าเอ๊ะเราน่าจะทำแปรรูปนะครับเนาะ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ผมก็เลยไปปรึกษากับทางเทศบาลตำบลศรีบัวบานนะครับ ว่าอยากจะได้ตัวเครื่องมือที่มาช่วยในการอบแห้งนะครับ ในการแปรรูปนะครับ ซึ่งตอนนั้นเราตกลงกันว่าเราจะทำข้าวแตนนะครับเนาะข้าวแตนของเรานะครับ มันก็จะเป็นข้าวแตนเพื่อสุขภาพเนาะทำมาจากข้าวก่ำนะครับ ที่เรา ได้ปลูกกันเองนะครับ ในระบบอินทรีย์ของสมาชิกในหมู่บ้านเรานะครับ อันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลศรีบัวบานนะครับ แล้วก็ กองทุนเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์พลังงานนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับที่ได้สนับสนุนในส่วนของโดมพลังงานแสงอาทิตย์ของเราครับ ซึ่งผมว่าตรงนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยครับ เพราะว่านอกจากจะทำให้เราได้รับตัวผลิตภัณฑ์ที่สะอาดนะครับ ถูกสุขลักษณะนะครับ แล้วก็ ยังเป็นการใช้พลังงานสะอาดเนาะ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ยังช่วยลดโลกร้อนด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับจะทำให้ข้าวแตนของเราเป็นข้าวแตนพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ของตำบลศรีบัวบานได้เลยครับอันนี้เดี๋ยวก็ลองชมดูนะครับว่า
ครับผมเราจะไปชมกันนะครับ
ยังไง ครับ เปิดครับ ครับ นะครับ ก็หลังจากที่เรา ได้ ปั้นข้าวแตนเสร็จนะครับเราก็จะนำมาตากในโดมนะครับนะครับ เราจะเน้นเป็นข้าวแตนเพื่อสุขภาพนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวแตนที่ทำมาจาก ข้าวก่ำนะครับนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นข้าวพื้นเมืองที่อยู่ใน หมู่บ้านเรานะครับ ซึ่งเมื่อเราทอดเสร็จแล้วนะครับ หน้าตามก็จะจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับนี่นะครับ
นี่นะครับ
นี่นะครับอ่านะครับ จะเป็นสีแบบนี้นะครับอร่อยมากนะครับ
ครับผมเพื่อสุขภาพด้วยนะครับผม
กรอบอร่อยครับ ครับ
อ่าอันนี้จะถามน้องวิกรนะครับว่าโครงการพลังงานทดแทนที่ทางกลุ่มเกษตรอินทรีย์ได้รับมานะครับผม
ครับ ครับ
อ่านอกจากทำข้าวแตนนะครับที่เราใช้อบแห้งเราสามารถควบคุมอุณหภูมิต่างๆได้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะได้ไปดูกันในเรื่องของอ่าตู้และก็โซลาร์เซลล์นะครับตอนนี้นอกจากเรื่องขนมแล้วอนาคตเรายัง
ครับ อืม ครับ
มีความคิดที่จะใช้ประโยชน์ในเรื่องอื่นอีกไหมครับผม
อ๋อใช่ครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเนาะมันไม่ใช่ว่าจะทำได้เฉพาะข้าวแตนหรือว่าขนมเนาะอันนี้เรายังมองถึงว่าในชุมชนของเรานะครับมีพืชผักเนาะสมุนไพรนะครับแล้วก็เป็นพริกแห้งเป็นอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเนื้อสัตว์นะครับเนาะเราก็สามารถให้สมาชิกนะครับมาตากมาอบในนี้ได้เลยนะครับเพราะนี่มันจะใช้เวลาในการอบ ไม่นานด้วยนะครับเนาะแล้วก็ มันมีความปลอดภัยแล้วเนาะไม่โดนฝุ่นโดนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็ดีนะครับซึ่งในอนาคตเราก็จะขยายการอบ อบแห้งใน วัตถุดิบที่เรามีอยู่ในชุมชนเรานะครับต่างๆเนี่ยครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ
เราเราขอทางน้องวิกรพาไป ดูนะครับระบบของตู้อบนะครับผม
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูระบบของตู้อบกันนะครับ อันนี้นะ ครับ อันนี้ก็เป็น ระบบ อันนี้เป็นตู้ control นะครับเนาะและนี่ก็เป็นระบบแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่เราได้รับงบประมาณมานะครับเนาะจากโครงการนะครับ ซึ่งตัวโซลาร์เซลล์นี่ก็เป็นพลังงานสะอาดนะครับที่ดีมากเลยครับ ช่วยประหยัดพลังงานด้วยนะครับเนาะเพื่อไปใช้ในการ หมุนพัดลมระบายอากาศในนี้นะครับเนาะ ซึ่งนอกจากนั้นก็ยังใช้ในการ นี่นะครับมันก็จะมี ตัววัดอุณหภูมิด้วยนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นเนาะแดดยังไม่ค่อยแรงนะครับเนาะก็อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ ห้าสิบห้าองศานะครับก็จะมีความชื้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ แล้วอันนี้ยังมีตัวแบตสำรองด้วยนะครับปอนะครับ
นี่นะครับผม
นะครับ
ดูกันนะครับ
นะครับ นี่นะครับ
เป็นแบต เราสามารถเวลาไม่มีแดดหรือใช้กลางคืน
ครับ อ๋อใช่ครับ
สามารถ
ครับ
แบตสามารถใช้ได้เพราะเป็นสำรองเก็บสำรองพลังงานไว้ในตอนกลางวันนะครับ
ใช่ครับอืมเป็นคอนเซปต์ที่ดีมากเลยนะครับนอกจากจะใช้พลังงานสะอาดจากธรรมชาติแล้วเนาะ เรายังสามารถมีพลังงานทดแทนได้นะครับในตอนที่เราไม่มีแสงแดดนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางน้องวิครนะครับเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทำเกษตรอินทรีย์บ้านป่าป่วยมากๆนะครับที่ให้เกียรตินะครับกับงานประจำพันธ์ของเทศบาลในการที่จะเผยแพร่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในศรีบัวบานของเรานะครับซึ่งต้องขอบอกก่อนนะครับว่าพลังงานทดแทนของเรานะครับนี่แค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งในปีเดียวกันเนี่ยโครงการสนับสนุนพลังงานอบแห้ง ใช้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ได้โครงการมาเช่นเดียวกันนะครับก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ไผ่บดอัดนะครับซึ่ง จะมีลักษณะของรูปแบบใช้ประโยชน์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในการเอาไผ่มาอบแห้งนะครับเพื่อฆ่าเชื้อราเพื่ออะไรต่างๆเพื่อนำไปใช้ในรูปของเครื่องประดับเครื่องตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์นะครับตลอดจนผลผลิตทางเกษตรบางส่วนที่สามารถนำเอามาใช้กับโรงระบบอบแห้งได้นะครับซึ่ง ทั้งสอง โครงการ ที่เราได้ยกตัวอย่างเนี่ยเป็นโครงการเพื่อชาวเกษตรของตำบลศรีบัวบานเป็นลักษณะการประยุกต์เอานวัตกรรมมาใช้นะครับกับพี่น้องชาวเกษตรนะครับก็วันนี้นะครับก็สมควรเวลาก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับพลังงานทดแทนศรีบัวบานครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ